รางวัลเชิดชูเกียรติสามสมอสมาคม ประจำปี 2566 ประเภทผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคม กองทัพและประเทศชาติได้แก่ 1. พลเรือเอกสมัยใจอิน เป็นนายเรือรุ่น 79 พลเรือเอกสมัยได้รับเกียรตินิยมการศึกษาดีเด่นในปีพุทธศักราช 2523 เมื่อเข้าเป็นนักเรียนนายเรือ พลเรือเอกสมัยได้รับการคัดเลือกจากกองทัพเรือให้ไปศึกษาด้านวิศวกรรมเครื่องกล ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยบริสตอลและระดับปริญญาโทและเอก ด้านวิศวกรรมเครื่องกล จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ สหราชอาณาจักร โดยพลเรือเอกสมัยได้รับเกียรตินิยมบัตรในช่วงที่จบปริญญาตรี เมื่อกลับมารับราชการที่กรมอู่ทหารเรือ ได้เข้าร่วมเป็นคณะทำงานในโครงการวิจัยและพัฒนาการทหารของกองทัพเรือหลายโครงการ เช่น โครงการวิจัยและพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 300 แรงม้า และโครงการวิจัยอะไหล่ปืน 37 มิลลิเมตร เป็นต้น นอกจากนี้พลเรือเอกสมัยได้ดำเนินการพัฒนาโครงการวิจัยอีกหลายโครงการ ตามนโยบายการพัฒนาเพื่อการพึ่งพาตนเองของกองทัพเรือ จนได้รับผลเป็นรูปธรรม และได้รับรางวัลโครงการวิจัยดีเด่น จากสภาวิจัยแห่งชาติ กระทรวงพลังงานและกระทรวงกลาโหม ในผลงานจากโครงการพัฒนาการใช้ก๊าซธรรมชาติกับยานยนต์ และยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ การพัฒนาน้ำมันเชื้อเพลิงเอทานอลและไบโอดีเซล ตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตไบโอดีเซลของกองทัพเรือ จนเป็นผลสำเร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2547 พลเรือเอกชุมพล ปัจจุสานนท์ผู้บัญชาการทหารเรือในขณะนั้น ได้นำระบบผลิตไบโอดีเซลต้นแบบที่เป็นผลงานของกรมอู่ทหารเรือ ซึ่งพลเรือเอกสมัยเป็นกำลังสำคัญในการคิดค้น ขึ้นน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อใช้ในกิจการของโครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา ซึ่งนับว่าเป็นการดำเนินการตามแนวพระราชดำริในการนำพืชผลทางการเกษตรมาใช้เป็นพลังงานทดแทนพลเรือเอกสมัยได้เป็นผู้แทนกองทัพเรือในการเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการเอทานอลแห่งชาติ และคณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมเชื้อเพลิงชีวภาพ กรรมาธิการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผลให้โครงการเอทานอลและโครงการไบโอดีเซลนั้นได้มีการพัฒนานำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ และในปี 2559 ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม 2. นาวาเอกประทีปอนุมณีนายทหารปฏิบัติการประจำกรมกำลังพลทหารเรือ ช่วยปฏิบัติราชการทัพเรือภาคที่ 2 เป็นนายเรือรุ่น 87 จากวีรกรรมการปราบปรามกลุ่มโจรก่อการร้ายในบริเวณพื้นที่บ้านแม่แสตำบลดุซงยอ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อ 5 กุมภาพันธ์ 2543 เรือเอกประทีปอนุมณี หัวหน้าชุดควบคุมที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ ยศและตำแหน่งในขณะนั้นได้รับคำสั่งจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ให้นำกำลังหนึ่งชุดปฏิบัติการเข้าทำการตรวจตระเวนพิสูจน์ทราบและกวาดล้างกลุ่มโจรก่อการร้ายที่ชื่อว่ากลุ่มสรีตาโลในบริเวณพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2543 เวลาประมาณ 20 นาฬิกาได้ปะทะกับกลุ่มโจรก่อการร้ายดังกล่าวและการปะทะกันได้จบลงเมื่อเวลาประมาณ 21:30 น.ของวันเดียวกัน เป็นเหตุให้เรือเอกประทีปซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการถูกซุ่มโจมตีจากกลุ่มโจรก่อการร้ายเข้าที่บริเวณศีรษะทางด้านขวาและฟุบลงหมดสติหลังจากรู้สึกตัวนาวาเอกประทีปได้กล่าวว่า ผมถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและมารู้สึกตัวใน 16 มีนาคม 2543 รวมทั้งต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลาประมาณ 8 เดือนเศษ จากการประทะกันในครั้งนั้นทำให้นาวาเอกประทีปในปัจจุบันต้องสูญเสียเนื้อสมองบางส่วนและส่งผลให้ร่างกายซีกซ้ายมีอาการเกร็งและอ่อนแรงทั้งนี้การปฏิบัติหน้าที่โดยการเอาชีวิตเข้าแลกในครั้งนั้นของนาวาเอกประทีปส่งผลให้ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญและเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นหนึ่งประเภทหนึ่งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อ 29 กรกฎาคม 2545 ได้รับพระราชทานสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้รับพระราชทานโล่เกียรติยศพร้อมเกียรติบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับคัดเลือกเป็นคนดีศรีสงขลาประจำปี 2543 และได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจากพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ และได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวสาขาการทหารประจำปี 2552 3. นาวาเอกเสวียงเถื่อนบุญหัวหน้าโครงการและเครื่องกลกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือเป็นนายเรือรุ่น 94 นาวาเอกเสวียงได้ทำงานวิจัยด้านโลหะวิทยาและยางอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2550 โดยมีโครงการวิจัยที่เป็นหัวหน้าโครงการจำนวน 8 โครงการและโครงการวิจัยที่เป็นผู้ร่วมโครงการจำนวน 5 โครงการ โครงการวิจัยที่สำคัญมีดังนี้ 1. โครงการวิจัยการหล่อใบจักรนิกเกิลอลูมิเนียมบรอนซ์สำหรับเรือตรวจการชายฝั่งหรือ PCF โดยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม โครงการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหล่อและทดสอบการใช้งานใบจักรนิกเกิลอลูมิเนียมบรอนซ์สำหรับเรือตรวจการใกล้ฝั่งหรือ PCF ขนาด 100 กิโลกรัมและเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสู่การหล่อใบจักรขนาดใหญ่ต่อไป 2. โครงการวิจัยการผลิตและทดสอบใบจักรแมงกานีสอลูมิเนียมบรอนซ์ของเรือหลวงลาดย่าและเรือหลวงท่าดินแดงเพื่อทดแทนการนำเข้า 3. โครงการวิจัยและพัฒนาระบบป้องกันเพรียงในท่อนำน้ำทะเลโดยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมโครงการวิจัยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบป้องกันเพรียงในท่อนำน้ำทะเล 4. โครงการวิจัยผลิตภัณฑ์ยางเพื่อใช้ในงานกองทัพเรือเป็นการส่งเสริมการแปรรูปยางดิบเป็นผลิตภัณฑ์ยางภายในประเทศจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับยางของประเทศไทยด้วยความต้องการผลิตภัณฑ์ยางสำหรับเรือรบมีจำนวนมากเช่นแบริ่งยางใบพัดยางเป็นต้น โครงการวิจัยการผลิตแบริ่งพวงโดยกระบวนการโลหะกึ่งของแข็ง โครงการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตแบริ่งพวงซึ่งใช้ในเรือของกองทัพเรือ โดยใช้กระบวนการหล่อโลหะกึ่งของแข็ง ซึ่งทำให้ได้แบริ่งพวงที่มีรูพุนน้อย มีสมบัติการกลดี โครงการวิจัยนี้ได้รับรางวัลจากมูลนิธิโทเร เพื่อการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ประเทศไทย ประจำปีงบประมาณ 2555 และในปี 2552 ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาการวิจัย 4. นาวาเอกฤทธิเดช เกตทอง ประจำกรมอุทกศาสตร์ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสถานีวัดความสั่นสะเทือนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นนายเรือรุ่น 91 นาวาเอกฤทธิเดชมีผลงานที่สำคัญได้แก่ การวิจัยและพัฒนาแผนที่ยุทธการทางเรืออิเล็กทรอนิกส์ ตามมาตรฐานและข้อกำหนดของ NATO STANAG 7170 เพื่อให้สามารถใช้งานข้อมูลทางด้านยุทธการประกอบการเดินเรือ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทางเรือ การวิจัยและพัฒนาระบบแสดงแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้งบประมาณในการผลิตเพียง 300,000 บาทต่อระบบ ซึ่งหากติดตั้งในเรือกองทัพเรือจำนวน 50 ลำ จะสามารถประหยัดงบประมาณได้ถึง 175 ล้านบาท และในปัจจุบันได้ติดตั้งให้เรือในกองทัพเรือเรียบร้อยกว่า 28 ลำ 5. นาวาเอกดอน ทิพนันท์ รองผู้อำนวยการศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ทหารเรือ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ เป็นนายเรือรุ่น 84 นาวาเอกดอนมีผลงานที่สำคัญคือ ได้พัฒนาและการขยายขอบเขตการฝึกร่วม ฝึกผสมต่างๆ ได้แก่ การฝึกครอบาโก การฝึกผสมระหว่างกองทัพเรือไทย จีน การฝึก ICTF การเป็นผู้มีบทบาทหลักในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน AMM at ASEAN Summit รวมถึงการเป็นผู้บุกเบิกในการแก้ปัญหาการประมงผิดกฎหมาย ในการยกระดับการประเมินจาก Tier 3 ไปเป็น Tier 2 6. เรือโทเศรษฐพงศ์ปรีการ รองผู้บังคับการชุดปฏิบัติการที่ 3 รบพิเศษที่ 3 กรมรบพิเศษ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการ เป็นนายเรือรุ่น 114 เรือโทเศรษฐพงศ์มีผลงานเชิงประจักษ์แก่ประชาชนและสื่อมวลชน ในการให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุจมน้ำบริเวณหน้าอ่าวสัตหีบ จนได้รับการชื่นชมจากประชาชน และขอบคุณทหารเรือและกองทัพเรือเป็นจำนวนมาก ในสื่อออนไลน์และสำนักข่าวทุกสถานี ได้รับมอบประกาศเกียรติคุณจากกองเรือยุทธการ และหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ 7. นาวาโทผู้ช่วยศาสตราจารย์พิษณุภูมิชัย อาจารย์ฝ่ายศึกษาโรงเรียนนายเรือ เป็นนายเรือรุ่น 98 นาวาโทพิษณุภายหลังจบการศึกษาในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าโรงเรียนนายเรือเมื่อปี 2547 ได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาวิศวกรรมป้องกันประเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังรุ่นที่ 1 และเข้าเรียนในระดับปริญญาเอก สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปี 2563 หลังจากจบการศึกษาในระดับปริญญาโท ได้มีโอกาสย้ายมาทำงานในตำแหน่งอาจารย์ฝ่ายศึกษาโรงเรียนนายเรือ เมื่อปีพุทธศักราช 2559 ในขณะนั้นได้ทำงานวิจัยเพื่อเพิ่มเติมความรู้ในการเรียนการสอนนักเรียนนายเรือ และได้นำผลงานไปนำเสนอในการประชุมวิชาการและวารสารทางวิชาการต่างๆ มีรายละเอียดดังนี้ ระบบรู้จำใบหน้าผู้ก่อการร้ายด้วยการตรวจสอบสีผิวบุคคลและไอเกนเฟส ระบบตรวจการนับจำนวนถุงอาหารสัตว์ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพ ระบบตรวจการรู้จำตัวอักษรบนถุงอาหารสัตว์ในโรงงานอุตสาหกรรม โดยใช้วิธีทางสถิติ ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ร่วมกับวิธีเพื่อนบ้านใกล้เคียง การตรวจจับเส้นขอบฟ้าบนทะเลโดยใช้โครงข่ายประสาทเทียม กล้องติดตามบุคคลโดยใช้การรู้จำใบหน้าในค่ายทหาร การพัฒนาระบบคัดแยกของเนื้องอกในสมอง โดยการใช้เมทริกซ์ในระบบสีเทาที่เกิดขึ้นร่วมกัน และการแปลงเวฟเลต ต้นแบบเครื่องตรวจวัดแรงกดฝ่าเท้า ความรู้พื้นฐานการทำงานซอฟต์แวร์ด้านการประมวลผลภาพของระบบควบคุมยิงแบบออปโทนิก การประมาณน้ำหนักสุกรโดยใช้ประมวลผลภาพและโครงข่ายประสาทเทียม เทคโนโลยีการรู้จำใบหน้ามนุษย์ด้วยการประมวลผลภาพ ผลงานทางด้านสังคม และการพัฒนาศักยภาพคนพิการในผู้ป่วยจากราชการสนาม ทำงานร่วมกับมูลนิธิพัฒนาศักยภาพคนพิการ นำโดย นาวาอากาศเอกธราดรคุ้มทรัพย์ นักเรียนเตรียมทหารรุ่น 24 อดีตนักบิน F-16 กองทัพอากาศ ร่วมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ในเรื่องการพัฒนาศักยภาพคนพิการ ในผู้ป่วยจากราชการสนาม ในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน จากแนวคิดดำรงชีวิตอิสระคนพิการ การใช้แนวคิดการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการให้เกิดรูปธรรม การบริการชุมชนให้ความรู้ในการเป็นผู้ช่วยเหลือผู้พิการ และการทำจิตอาสาพัฒนาบุคลากรภาคประชาชน 8. นาวาตรีพลรัตน์ ศิโรดม อดีตต้นเรือเรือหลวงสุโขทัย เป็นนายเรือรุ่น 107 นาวาตรีพลรัตน์ได้ทำการช่วยเหลือชีวิตผู้ใต้บังคับบัญชา จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง เมื่อ 19 ธันวาคม 2565 จนตัวเองสูญเสียชีวิต นาวาตรีพลรัตน์ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งยังเป็นผู้บังคับบัญชาที่คอยกระตุ้นขวัญกำลังใจกับประจำเรือในช่วงที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตที่สุด และเมื่อถึงสถานการณ์คับขัน นาวาตรีพลรัตน์ได้เข้าช่วยเหลือประจำเรือที่ไม่มีชูชีพ จนสามารถขึ้นเรือช่วยชีวิตได้ แม้สุดท้ายตนเองจะต้องเสียชีวิตก็ตาม